สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดี FC นะครับ ทางช่องบ่าวยันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะพามาสางแค้นนะครับ ที่หมายแหนนะครับ หมายบ่อร้างนะครับสำหรับหมายบ่อร้างตรงนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับก็กัดของผมไป 7 ครั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้สักตัวเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเหยื่อเขียดอิโม่นะครับ นี่ครับลักษณะหมายก็จะเป็นหมายบ่อร้างที่ว่าทางนิคมอุตสาหกรรมนะครับอมตะซิตี้นะครับเพิ่นกำลังสิขยายตัวออกมาเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่นก็ได้ซื้อแล้วก็ปล่อยเป็นบ่อร้างนะครับ เตรียมที่จะถมที่สร้างโรงงานนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเลยครับเด้อเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับช็อตกัด 7 ช็อตที่ผมไม่ได้สักตัวนะมันกัดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมช็อตกัดเด็ดๆนะครับ 7ช็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาตกมาสางแค้นตรงนี้นะครับลองเบิ่งนะครับว่าผมจะสางแค้นหรือว่าจะฝังแค้นนะครับ ในมือนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมมันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาลุยกันเลย สายสดจะอดได้ไง โอ้ย กัดไม่โดนครับ อุ้ย กัดไม่โดน กัดแล้วครับ กัดแล้ว โดนไหมโดนไหมครับ โดนไหมสายบ่ขยับ โอ้ กัดไม่โดน กัดแล้วครับโดนบ่ อู้กัดอย่างแห้งเลยครับ กัดไม่โดนเหยื่อ โอ้ย โดน โอ้ย วิ่งย้อน โอ้ย กัดบ่โดนอีกอะ โอ้ย โดด โอ้ย กัดโอ้ย กัดละคาย โอ้ยสะดุดตึกอยู่ครับ วัดไม่สะดุดเลย โอ้ยระดับขันเทพครับ โอ้ยผ่านไปอีกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวครับเอาไหมเอาไหม โอ้ย กัดอยู่ครับ โดนไหม ไม่โดน โอ้ย ตามมากัดแต่ว่าบ่โดนนะครับ กัดโอ้ย โอ้ยกัดไม่โดนครับผมไปวัด โอ้ย เสียดายครับเอายังครับเดี๋ยวเอาไหมครับ โอ้ย กัด บ่โดนอีกเหรอครับโอ้ย เป็นอาถรรพ์อะไรครับเนี่ย
จักเต็ม
ว้าว
โอ้บอกเหยื่อบังหมัน เหยื่อบังหมันมีตัวเป็นกัดกันว่ะ อู้
บ่ถือกได้เห็นบ่
โอ้
บ่ถือกอีกนะ นี่ โดนจนได้
โอ้
ตามมาเอาจนได้เลย
ครับ แต้มแรกครับของผม
เหยียบสดไม่อดตายพูดใส่หูเลย โอ้เต็มปากเต็มคำเลยเนี่ย
แบบนี้บ่รอดนะครับ
นั่ง
สวยเลย
ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จครับ หลังจากที่กัดไปครั้งที่5ครับนี่ กัดล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จแล้วหมานครับ ครับขึ้นมาแล้วครับแต้มแรกของผมนะครับในมือนี้นะครับ โอ้ นี่ก็ไซส์สวยๆนะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ กัด2ครั้งนะครับครั้งแรกกัดไม่โดนแล้วก็ตามมากัดอีกนะครับ ตรงนี้นะครับมือนี้นะครับกัดไป5โดน1นะครับ เป็นบ่ออาถรรพ์ที่ผม ล้างอาถรรพ์ได้แล้วนะครับมือนี้ นะครับ ผมให้ดูเบ็ด โดนเบ็ดตัวบนนะครับ โดนที่ตัวที่เกี่ยวปากนะครับ แล้วก็ตัวที่ล่าง กาดยังไม่แตกนะครับ ถ้าเบ็ดบ่เข่าปากกาดกับบ่แตกนะครับ โดน ทะลุเบ้านะครับ อย่างนี้ไม่รอดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ หลายขีดอยู่มาถึงโลแล้วครับ กลับมาที่เก้าครับ สายสด ไม่อดตายครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอ้ยกัดไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้ย เป็นอาถรรพ์หรืออะไรครับเนี่ย ครั้งที่6นะครับเนี่ย ครั้งที่6นะครับในหมายนี้นะครับ โอ้ยเบิดคำสีเว้า โดนไหมครับโดนไหม ไม่โดนครับ ครั้งที่7กัดไม่โดน โอ้ย เบิดคำสิเว้าครับ โดนมาโดนครับ ไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้ยครั้งที่8ไม่โดนครับ โอ้ยเบิดคำสิเว้า โดนมาครับโดนมา ไม่โดนครับ ครั้งที่9ครับ ไม่โดนครับโอ้ย อาถรรพ์อีดี โอ้ย นี่ครับ ไม่โดนนะครับกัดไม่โดนเหยื่อ9แล้วครับ9ครั้ง9ได้1ครับ โดนครับแบบนี้ โอ้ยหันหน้านี้ เอา ครับ เตรียม2กัดครั้งที่10ครับ โอ้ อ้วนเลยครับเนี่ย อ๋อดูท้องมันนะครับ ท้องมันโยโย่เลยครับนี่ เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับ โอ้โดนเบ็ดตัวล่างครับครั้งนี้ไม่รอดครับ กัดไป10ครับได้2เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับ เขียดยังติดอยู่ปากอยู่เลย ครับแต้มที่2ของผมนะครับนี่ดูที่ท้องมันครับนี่ อ๋อ มันไปกินอีหยังมาครับนี่ ดูนะครับอาหารมันสมบูรณ์แค่ไหนนะครับดู มันกินเข้าไปครับ อ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะครับ โดนตะขอตัวล่างนะครับ เข้าเบ้าเลยนะครับนี่ ครับเขียดยังติดอยู่ปากนะครับ ดูเลยนะครับเขียดยังติดอยู่ที่ปากอยู่ นะครับ หมานคือเก่านะครับ สายสดไม่อดตายนะครับ กัดไป10ได้2บ่ออาถรรพ์นะครับ จาก คลิปที่แล้วกัดไป7ไม่มีแต้มอันนี้ กัดไป10นะครับ กัดไป10ได้ มา2โอ้ ไม้นี้ อาถรรพ์นี่ดีครับไม้นี่ นี่ครับ ตัวอย่างอ้วนเลยครับ แต้ม2ครับแต้ม2ตัวอ้วนๆใหญ่ๆ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ผมจะมีผลงานเพิ่มอีกไหมสายสด ไม่อดตายครับ โดน แบบนี้ ครั้งที่11ครับ โอ้ กัดไป11ครั้ง โดนมา3ครับ <laughs> ไอ้ป๊อกน้อยหมานครับหมานแล้ว โดนไป3จาก11โอ้โห หมายอาถรรพ์ครับหมายนี้ หมานคือเก่าครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูครับ ครับขึ้นมาอีก1แต้มนะครับ โดนเข้า ทะลุตรงจมูกเลยนะครับนี่ ครับ แต้ม3จากที่กัดไป11โอ้ ขนลุกเลยล่ะปูเอ้ย เงือดที่ดีนะครับ กัดไม่โดนเหยื่อ แต่โดนมา3จาก11นี่นะครับ โดนเบ็ดตัวล่างนะครับอันนี้เบ็ด ตัวบนนะครับ โดนเบ็ดตัวล่างตัวที่เกี่ยวขานะครับ ตัวนี้โมใหญ่นะครับนี่ แต่ก็ อ้วนนะครับเบิ่งได้ครับนี่ ตัวมันจะอ้วนมาก นี่นะครับ อย่างอ้วนเลยครับนี่ปลา ในบ่อนี้นะครับมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ กดยากออกมาแล้วโอเคครับ หมานคือเก่าครับ ไปลุยกันต่อครับถึงจะดวงไม่ค่อยดีตั้งแต่ตอนเช้านะครับ แต่ก็หมานมาเรื่อยๆนะครับ สายสดจะอดได้ไง ครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ กัดไม่โดนครับ กัดครั้งที่12นะครับ ไม่โดน โอ้ยเงือดไหล โอ้โดนครับ กัดแบบจอๆนะครับ นี่ครับวัด ขึ้นบนต้นไม้เลย อย่าจื้อ นะครับ กัดแบบจอๆนี่ครับ เบ็ดยัง ติดอยู่ที่ปากอยู่ครับ นี่ ห้อยตองแต่งบนต้นไม้เลยนี่เป็นยังไงล่ะ กัดครั้งที่13ครับ โอ้โหนะครับกัดไป13ครั้งได้มา4แต้ม เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับนี่ยังห้อยตรงแต่งตรงแต่งอยู่เดี๋ยวเอาลงมาก่อน นี่ครับ โอ้ บนต้นไม้แล้ว เอาลงเลยบ่ โอ้ย เดี๋ยวเอาลงก่อนครับเดี๋ยวจับให้เบิ้งครับ ครับขึ้นมาอีก1แต้มนะครับแต้มที่4นะครับ กัดไป13ครั้งนะครับ โอ้ย นี่ครับโดนเบ็ดตัวบนนะครับ นี่เบ็ดตัวล่าง อันนี้เบ็ดตัวบนแล้วครับ โดนเข้านี่ครับทะลุแก้มนะครับนี่ ทะลุตรงข้างแก้มเลยนะครับนี่ ผมหลากมานะครับปลา มารออยู่ตรงที่ ผมจะยกเบ็ดขึ้นนะครับพอดีกัดผมก็ วัดสวนเลยครับ ระยะ ใกล้ๆนะครับ ก็ขึ้นต้นไม้เลยนะครับ สำหรับแต้มนี้นะครับ นี่ครับอ้วนๆนึกเอาครับ หมานึกเอาครับสายสด ยังไม่อดตายครับ13ได้4โอ้สุดยอดดีครับบุนี้ พลาดเยอะกว่าครับ ที่จริงผมน่าจะได้แต้มเยอะกว่านี้นะครับ แต่วันนี้พลาดเยอะไปหน่อยแต่ก็ยังหมานึกเอาครับ สายสด ก็ยังไม่อดตายนะครับ โดนครับ อุ้ยหลุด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  หลุดวะโอ้บนหลุด เอา นึกว่าจะหลุดซะแล้ว วัดลอยเลยครับ โอ้ย โอ้หลุดหลุด หลุดอีนี้ครับ โอ้ย เมื่อกี้นี่ครับเบ็ดของจริงไหมครับ โอ้ไปแล้ว โอ้ย ถือง่าไหมครับ หลุดเลยครับโอ้ย น่าเสียดาย ครับมาสรุปผลงานนะครับ หมายสางแค้นของผมนะครับ ในมือนี้นะครับ เบิ่งนะครับก็ได้มาทั้งหมดนะครับ 4 แต้มนะครับ กัดไป 14 ได้ 4 นะครับ บ่ฮู้ว่าผมมาสางแค้นหรือว่าผมมาฝังแค้นนะครับ จากเหยื่อเขียดโม่นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกจนจบนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจครับช่องบ่าวยันน้ำเลยนะครับเด้อ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไป สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม